สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ทิ้งช่วงมานานเลยนะครับ จาก อี พี อื่นๆที่เป็นการทำเพลงให้กับพี่บุญยิ่งนะครับผมก็ อี พี นี้เกี่ยวเกี่ยวเสียงร้อง เกี่ยวเสียง Chorus ก็คิดว่ามันก็เป็น อี พี ท้ายๆแล้วแหละนะครับ จริงๆจะให้ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมี อี พี อีก อี พี นึงเพื่อเป็นการพูดถึงภาพรวมการ mix อีกทีนึงเพื่อให้เพื่อนๆอาจจะได้เอาไปเป็นไอเดียบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมได้อัดเสียงพี่บุญยิ่งมานะครับ โดยการที่จริงๆแล้วเนี่ยผมไอ้ที่คุณเห็นที่ผม mute ไว้อยู่เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเสียงพี่บุญยิ่งเลยที่อัดมากันในรถยนต์เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู โดยตอนที่อัดเนี่ยไม่ได้ใช้ iPhone ที่ผมกำลังบันทึกคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ ผมใช้ iPhone อันเล็กครับ เป็น iPhone เอ่อ เอส อี รุ่นแรกตัวเล็กๆเลยนะครับ ถือแบบไม่ได้ต่อไมค์นอกอะไรด้วยนะครับ แล้วก็รับเสียงไปเลย คือที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าผมเคยอัดเสียงกีตาร์ของเพลงนี้ไง เสียงกีตาร์โปร่งผมว่าเอ้ยเสียงก็ใช้ได้นะ ผมว่าไมค์ iPhone มันดีนะ แล้วผมคิดว่าการที่จะต่อไมค์อื่น ถ้าจะเอาไมค์ดีๆมากๆเลย มันก็คุณภาพแพงไปเลยอะครับนึกออกไหมก็เลยคิดว่าอ่ะไม่อยากยุ่งยากไม่อยากต่อคอมด้วย อยากจะอัดในรถเพราะในรถตอนนั้นเนี่ยมันสะดวกที่สุดแล้วก็ในรถที่ผมใช้อัดเสียงเสียงค่อนข้างเก็บเสียงดี ก็เลยอัดกันในลานจอดรถของที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตเลยนะครับ พี่เขาก็ร้องไปนะครับ ท่อนเสียงสูงๆแล้วก็แบบกะระยะเอานะว่าเออเนี้ยห่างกันหน่อยเสียงดังหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีการดูมิเตอร์นิดนึงนะก็ไม่ใช่ว่าอัดกันแบบมั่วๆซั่วๆนะ ก็ถือแบบดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้อัดมาเป็นพวกเสียงเหล่านี้นะครับนะนี่ผมก็ไม่เปิดให้ฟังแล้วกันนะอันนี้คือเสียงร้องของเขานะแยกไปเลยว่าโอเคท่อนแรกที่เป็นท่อนเนื้อร้องแรกหลัง intro ก็เป็นอย่างนี้นะครับแยก track ท่อนที่สองก็เป็นท่อนเอ่อ pre-hook หรือว่าท่อน verse ที่สองอะไรเงี้ยส่วนไอ้ pre-hook ที่เป็นเป็นท่อนที่ร้องรวมกันเป็นแบบโวโวโอโอโอเนี่ยครับจะเป็นเสียงเหมือนคนร้องหลายๆคนอ่ะอันนั้นจะเป็นหน้าที่ผมที่ผมจะทำในส่วนเดี๋ยวจะพูดหลังจากนี้นะครับ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นเหมือนเอ่อเป็นท่อนฮุกเลยท่อนที่ร้องเสียงดังที่สุดกระแทกที่สุดนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็พูดตามตรงว่า มันจะมีบางช่วงที่ พี่เขาเนี่ยอาจจะร้องด้วยความที่เขาไม่ได้แบบว่ามาเตรียมตัวมากนะคือเขาก็เลิกงานมาแล้วก็มาร้องกันเลยเนี่ยมันก็เลยแบบ มีบางจุดที่อาจจะไม่ได้ peak พอหรือว่าเสียงอาจจะโหนไปไม่ถึงนิดนึงเลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยแต่ว่าอารมณ์มันได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเอา track ชุดนี้แหละนะครับที่ผมมาหั่นเป็นซี่ๆเนี่ยผมอยากให้ดูนะครับเนี่ยหั่นเป็นซี่ๆเนี่ยเสร็จแล้วคุณจะเห็นว่ามันจะมีช่วงแถวๆนี้ที่มันแหว่งไปแล้วผมดึงลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็สร้าง track ขึ้นมาแล้วก็ตรงหัว track คุณจะเห็นว่ามันจะมีชื่อว่า change the pitch นะครับที่เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าสร้าง track พิเศษขึ้นมาให้เสียงร้องนะครับสามารถจูน pitch สูงต่ำได้ไม่ใช่เสียงร้องอย่างเดียวครับเสียงอะไรก็ได้ที่คุณอัดมาจะเป็นเสียงเครื่องเคาะอะไรที่เป็นแบบเป็นเสียงเดียวๆอะไรเงี้ยหรือเสียงสัตว์เสียงแมวเสียงพูดมันดึงได้หมดเลยมันจูนได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดคุณไปหาตามเอฟเฟกต์ทั่วๆไปอาจจะไม่เจอนะครับวิธีการคือจะยุ่งจะงงๆนิดนึงถ้าใครเพิ่งใช้ใหม่ๆนะครับสมมติผมสร้าง track ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมกดเครื่องหมายบวกนะครับผมกดเครื่องหมายบวกปุ๊บ ไปที่เครื่องอัดเสียงที่เป็นรูปไมค์เราอย่ากดไอ้พวกนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราไปกดที่มุมขวาล่างที่เป็นจุดสามจุด คุณกดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะมีนู่นนี่นั่นเต็มหมดเลยนะครับ ผมก็จะพยายามเลื่อนหาว่าเอ๊ะคืออะไร มันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่คุณจะเห็นได้บ้างใช่ไหมอะไรเงี้ย มี reverb เงี้ย เสร็จแล้วผมก็มาดูตรงคำว่าล่างสุดที่เป็น tuned voice นะครับ tune voice หรือว่า tune voice หรือว่าจูนเสียงร้องนั่นแหละว่าจะมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่ให้เราแบบ ดัดแปลงเสียงให้ดีขึ้นหรือเงี้ยนะครับ ช่วยสร้างเสียงประสานอะไรเงี้ย แล้วผมก็เจอคำว่า change the pitch ขึ้นผมอยากได้แค่นี้แหละ อยากให้แค่มันจูนจากเสียงเดิมให้มีการแบบ ขยับให้มันแบบจากเพี้ยนต่ำขึ้นมาเป็นเสียงตรงจากเพี้ยนสูงก็ดึงลงมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ tune pitch แล้วก็กดเลือกไป มันก็จะขึ้นมาเป็น track ใหม่ ย้ำนะครับว่ามันจะขึ้นมาเป็น track ใหม่นะ มันจะขึ้นเป็น track ใหม่อย่างนี้ อ่ะ เห็นไหมข้างล่างเห็นไหม tune the pitch ที่ผมพูดไปแล้วก็ไมค์มันก็รับเสียงอยู่เนี่ย ก็คือคุณไม่สามารถ สร้าง track เก่าก่อนหน้านี้สมมติคุณใช้ track นี้ใช่ไหมอ่ะคุณใช้ track นี้ แล้วคุณก็กะว่าเนี่ยจะเอา track เนี้ยเปลี่ยนเป็น change the pitch เลยหรือว่า tune pitch เลยเนี่ยเวลาคุณกดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันไม่มันอันเก่ามันไม่เปลี่ยนให้นะครับ มันจะสร้างเป็น track ใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณก็ต้องลากเสียง มาวางอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ คือคุณไม่สามารถใช้ track เดิมเหมือนคุณคุณเลือกแบบเก่าไป คุณจะมาเปลี่ยนให้เป็นเอฟเฟกต์ tune pitch ไม่ได้นะครับ อันนี้บอกให้ทราบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวงงนะว่าเอ๊ะทำไมฉันเปลี่ยนอันนี้แล้วมาอยู่ดีมันมี track ใหม่เด้งขึ้นมานะครับ คุณก็ต้องให้มันสร้างขึ้นมาใหม่เลย แล้วคุณก็ค่อยย้ายไฟล์เสียงเอาอันนี้เป็นความรู้ที่ผมมองว่าสำคัญนะ แล้วมันก็ใช้ได้ผลจริงนะครับ มันทำให้ดึงเสียงได้แบบ เออได้โอเคเลยอะนะครับ แต่ก็ต้องย้ำก่อนว่ามันเพี้ยนนิดเดียวนะ ต้องเพี้ยนนิดเดียวนะ ถ้าเพี้ยนเยอะผมมองว่ามันก็จะทำให้เสียงบิดเบี้ยวไปด้วยเนี่ยเหมือนเสียงของพี่เขาเนี่ยแม้ว่าผมเนี่ยพอผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับใน Change Pitch เนี่ยผมก็เลือกไปที่คำว่า plug in และ อี คิว ที่เป็นลูกศรชี้ไปทางขวาครับเนี่ยแล้วก็จะมีตรงคำสั่งที่สี่นะครับจากข้างบนนะก็คือ Vocal transformer นะครับเนี่ยมันจะมีการเลื่อนเสียงได้นะครับ บวกหนึ่งลบหนึ่งลบสองลบสามไอ้พวกบวกหนึ่งบวกสองอะไรก็ตามแต่คุณต้องเข้าใจนะครับ มันคือการบวกทีละครึ่งเสียงหรือว่า ทีละ semitone หรือ half tone อะไรคุณจะเรียกแล้วกันนะแปลเป็นภาษาไทยก็คือทีละครึ่งเสียงเหมือนถ้าคุณนึกถึงคอกีตาร์ครับคุณจับช่องแรกแล้วคุณเลื่อนมาช่องที่สองนั่นก็คือการเคลื่อนที่เปลี่ยนเสียงแบบครึ่งเสียงนะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็ตามถอยไปถอยมา ถ้าขยับทีละช่องเขาเรียกว่าการเปลี่ยนครึ่งเสียงนะครับอ่าอันนี้เสียงพี่เขาก็เหมือนจะเพี้ยนต่ำนิดนึงนะครับแต่ว่า feel มันดีมากเลยผมชอบอันนี้เพราะอันอื่นมันไม่เพี้ยนไงผมก็เลยคิดว่าอ่ะผมอันนี้แหละผมก็ดึงขึ้นนะครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันได้ผลว่ะเพราะว่าสิ่งที่ผมทำได้เพราะเสียงร้องไอ้ท่อนคำคำพวกนี้เนี่ยมันดันเป็นคำที่แบบ เนี่ยแบ่งได้ง่ายพอดี ตัดแบ่งได้ง่ายพอดีนะครับ ก็เลย เอาแบบนี้เลย แล้วก็มาดึงแล้วปรากฏว่ามันใช้ได้จริงนะครับ ก็จะมีสองคำสองก้อนที่ เพี้ยนต่ำนิดนึงก็เลยดึงขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็โอเค แล้วก็ทำการ เซฟไฟล์ไปนะครับเวลาเซฟผมก็เซฟแยกไปอ่าท่อนฮุกถ้าเป็นท่อนฮุกเนี่ยผมก็จะเซฟสองอันนี้รวมกันก่อนนะโดยการเปิดโซโล่เอาไว้เวลาเราจะ export ไฟล์นี่เป็นความรู้นะไปไว้ในแฟ้มไปไว้ในไฟล์อะไรของ Apple ก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็อ่าท่อนท่อนท่อน verse ถ้าเป็นท่อน verse เนี่ยที่เป็นสองอัน verse หนึ่ง verse สองเนี่ยนะครับผมก็จะ เขาเรียกว่าตอนที่เบลออกไปหรือ export ออกไปเนี่ยผมก็ใช้ รวมกันไปเลยเพราะว่ามันไม่ชนกันอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีอะไรซ้อนทับกันอยู่แล้วก็เลย เบลไปแบบนี้นะครับคราวนี้ส่วนท่อน pre-hook ที่มันเป็นท่อนโฮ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 โดยหลักเนี่ยมันต้องมีเสียงพี่เขาอยู่แล้วซึ่งผมตั้งใจเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมอาจจะอัดคร่าวๆให้ดูแต่ว่าเสียงพี่เขายังไม่สะดวกสะดวกอัดมาให้ผมนะครับนะแต่ว่า ส่วนที่มันเป็นโอ้โหโอเนี่ยความตั้งใจที่เราอัดที่เราคิดกันตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นเสียงคนหลายๆคนแต่ว่าแน่นอนว่าช่วงนี้มันจะไปนัดรวมตัวกันมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างก็คือมัน จะให้ใครมาอัดเสียงส่งให้เราเป็นออนไลน์เนี่ยหลายคนเขาเพื่อนๆเขาก็อาจจะไม่ได้สะดวกหรือทำได้ถนัดขนาดนั้นนะครับผมก็เลยเอางั้นกูทำเองนะครับผมก็นั่งในรถเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยแล้วก็จะใช้มือถือ iPhone ใช้เครื่องนี้ที่ผมกำลังบันทึกคลิปวิดีโออยู่เนี่ยครับ อัดเสียงโดยการที่สร้าง track ขึ้นมาเลยแยกมาเลยครับจำลองว่าผมมีสักกี่คนดีเนี่ยเหมือนเนี้ยดูนะนับหนึ่ง สอง นะครับอันนี้ผมทำเป็นคู่นะหนึ่ง สอง สาม เนี่ย ประมาณสี่ ห้า หก นะครับเจ็ดก็คือเป็นเหมือนเจ็ดคนแต่ที่ผมทำเป็นคู่ก็คือผมแยกเป็น pan ซ้ายขวาเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึง pan ซ้ายขวานะครับก็เหมือนคนแรกผมก็ร้องไปสำเนียงแบบนี้เอาเดี๋ยวผมกดให้ฟังเลยนี่เสียงของผมเองผมไม่ซีเรียส อ่านะครับผมมีการใส่เอฟเฟกต์เลยก็คือใช้เอฟเฟกต์ง่ายๆก็คือใช้เอฟเฟกต์แบบเหมือน auto-tune ครับถ้าใครไม่รู้นะ GarageBand ก็มีเอฟเฟกต์ auto-tune ที่ทำได้ง่ายมากนะครับก็คือคุณกด ไอ้ตรงลูกศรมุมบนขวาข้างๆลูกเฟืองที่เป็นเหมือนลูกลูกบิดนะครับนั่นแหละมันจะเป็นกดไปกดมาเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์สองแบบคือเอฟเฟกต์พื้นฐานที่เป็นลูกบิดธรรมดากับเอฟเฟกต์ที่เป็นแบบเข้าใจง่ายเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับนะผมก็เลือกเป็น Extreme Auto Tune หรือ Extreme Tuning เลยมันก็จะดึงเสียงเราให้ตรงกับคีย์นะครับแม้ว่าเราจะร้องแกว่งไปแกว่งมาก็ตามมันก็จะดึงให้ตรงนะครับมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะย้ำก่อนแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสมากผมต้องการให้มันเหมือนมีอะไรที่ดูสมัยใหม่ตามช่วงเวลานี้นิดนึงก็เลยอ่ะให้มันมี auto-tune หน่อยแล้วก็ auto-tune มันไม่ได้ไปเปลี่ยน ทำนองโอโอโอมากเกินไปผมก็เลยโอเคยินดีที่จะใช้มันนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเห็นผมก็ ลองอันนี้ปุ๊บผมก็สร้างอีก track นึงขึ้นมาแล้วก็ pan แยกนะครับ pan เอ่อเป็น เหมือนอันนี้ก็ pan ไปทางซ้ายอันนี้ก็ pan ไปทางขวาแต่ย้ำก่อนว่าที่คุยคุยกันไปกันมาส่งไฟล์พี่ก็ฟังเนี่ย ความกว้างที่เราต้องการคือแค่นี้นะครับเนี่ยความกว้างทั้งซ้ายทั้งขวาคุณดูนะแถวที่สองที่เขียนว่าเสียง track รอบทิศทางอ่ะ ขีดไปทางซ้ายก็คืออยู่ทางซ้ายขีดไปทางขวาอยู่ทางขวาผมต้องการให้เราคุยกันแล้วว่าเออกว้างประมาณนี้แหละโอเคแล้วอย่ากว้างออกไปมากเกินไปมันดูมันดูเวอร์ไปแล้วก็มันดูแบบดูเป็นทางการเกินไปอ่ะถ้ามันกว้างเกินนะอันนี้คือใน character ของเพลงนี้นะไม่ใช่เอ่อผู้ดีขนาดนั้นมันจะไม่ดูแบบเดี๋ยวมันถ้ากว้างไปมันจะดูเหมือนเป็นการ Chorus ที่ดูจริงจังเหมือนพวกเพลงโอเปร่าหรือเป็นเพลงแบบ soul อาร์ แอนด์ บี ขนาดนั้นเราไม่ต้องการ feel นั้นเท่าไหร่ก็เลยให้มันดูเหมือนเพื่อนๆนั่งตั้งวงกันแล้วร้องตะโกนพร้อมกันอ่ะเออนะครับ อันที่สองก็ร้องมาเป็นแบบนี้อ่ะเอาแล้วที่สอง ก็ร้องแบบนี้ มีเสียงเพี้ยนอยู่ซึ่งผมตั้งใจแล้วผมไม่แก้ด้วยบางครั้งผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนกับเราให้ใครมาร้องรวมกันมันต้องมีคนที่แบบเพี้ยนนิดนึงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมแล้วคือถ้ามันแล้วมันทำให้การประสานหลายๆคนอ่ะเพราะผมรู้ว่ามันจะประสานอีกหลายๆเสียงผมไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพี้ยนทุกอันนะ บางอันก็จะไม่ยอมให้เพี้ยนถ้ามันสำคัญมากๆหรือมันเป็นโทนที่เป็นย่านสำคัญอะไรเงี้ยผมก็จะร้องให้ตรงถ้าไม่ได้ก็อัดใหม่แต่อันเนี้ยคือผมตั้งใจให้มันแกว่งนิดนึงด้วยไม่จูนแล้วก็ไม่จูน auto-tune เห็นไหมแล้วก็ใช้เสียงปกติเติมเอฟเฟกต์ไป นะครับอ่านิดๆหน่อยๆนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับทิศทางก็เหมือนกันครับมีซ้ายแล้วก็มีขวาเท่าๆกันนะครับ จะไม่ได้กว้างขึ้นหรือแคบลงอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็อีกเสียงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง
Oh, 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 oh,
อันนี้เหมือนคนแบบเสียงคนแรงๆน้อยหน่อยหมดแรงใช่ไหมเห็นไหมเอออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อนิดนึงอ่ะให้ฟัง อีกสักนิดนึงแล้วกัน เสียงนี้ก็จะเป็นแบบ
oh, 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 oh,
อันนี้จะเหมือนกับร้องชัดขึ้นร้องจริงจังหน่อยแต่พยายามไม่ให้เพี้ยน
oh, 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 no.
อันนี้จะพยายามให้ตรงแล้วก็ค่อนข้างเข้มนิดนึงอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาเหมือนเดิมนะครับอันนี้เห็นไหมอ่ะรูปแบบเปลี่ยนไปลองฟังดูนะ คุณจะได้เสียงมันเบาๆนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าผมตั้งใจให้มันเบาเพราะว่ามันเป็นเสียงที่ร้องประสานขึ้นมาให้สูงขึ้น อันนี้ก็ต้องร้องให้ตรงเพราะว่ามันเป็นเสียงประสานมันเป็นลายประสานนะก็ต้องตั้งใจให้มันตรงนะครับเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย นะครับก็ซ้ายขวาเหมือนเดิมระยะห่างความกว้างก็เท่าเดิมไม่ไม่ต้องการให้มันกว้างขึ้นหรือทั้งสิ้นนะครับก็ประมาณนี้เหตุผลแล้วก็เนี่ยพอวันทำเสร็จทุกอย่างปุ๊บแผ่นซ้ายแผ่นขวาใช่ไหมเอฟเฟกต์หนึ่งที่ผมแนะนำนะเพราะผมรู้ว่าผมจะต้องโยนไอ้เสียงพวกนี้ไปทำอีกโปรเจกต์หลักที่มันที่ผมเคยถ่ายให้คุณดูในคลิปก่อน อี พี ก่อน ผมก็เลยปิดเอฟเฟกต์ที่สำคัญคือเอฟเฟกต์ delay เสียงสะท้อนปิดเอฟเฟกต์เสียงก้องปิดนะครับไอ auto-tune เนี่ยจริงๆแล้วก็ปิดเสียงก้องนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง อันเนี้ยนะครับเนี่ยจริงๆผมก็ ก่อนหน้านี้ผมปิดไว้นะอ่าพื้นที่เนี่ยก็คือเสียงก้องก็คือความกว้างเนี่ยแต่ว่าผมปิดไว้แต่นี้ผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคือปิดเพื่ออะไรเพื่อเราต้องการเสียงที่ประสาน และก็มีความกว้างซ้ายขวาพอดีแล้วเราจะทำการ export ออกไปเป็นก้อนทีเดียวเลยครับก็คือออกไปเป็นแบบเสียงแห้งๆไม่มีความฉ่ำของ reverb ไม่มีเสียงสะท้อนของ delay echo ที่ทั้งสิ้น นะครับเพื่อจะค่อยไปใส่ในโปรเจกต์หลักนะครับแต่ว่าทำไมผมไม่ทำไอ้แบบนี้หลายๆอันในโปรเจกต์หลักไปเลยก็แน่นอนครับมันวุ่นวายเราทำในมือถือเนาะมันมันมันจะเยอะอะถึงมือถือเราจะจอใหญ่ขึ้นแล้วแต่ว่าแบบ มันจะเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะทำให้ไปไปรบกวนไฟล์เสียงอื่นๆได้ผมก็เลยคิดว่าถ้าทำร้องแล้วทำเยอะๆแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยคุณควรแยกโปรเจกต์ทำนะถ้าทำได้ควรแยกซะ นะครับโอเค ผมก็ยกไปเป็นก้อนเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูโปรเจกต์ หลักที่ทำอยู่นะครับอ่าก็ตั้งชื่อว่าเพลงพี่บุญยิ่งนะครับเผื่อใครจำไม่ได้เนาะ คุณจะเห็นว่า เสียง Chorus นะครับเสียง Chorus เนี่ย ก็คือก้อนนี้ก้อนนี้ นะครับ ก้อนนี้เลย ลองฟังโซโล่ดู อ่ามันจะมีความกว้างประมาณหนึ่งเพราะเราไม่ได้แผนกว้างมากแต่มันจะมีมิติซ้ายมิติขวาแล้วมันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางกระจุกกันเป็นก้อน เหลือตรงกลางไว้เพื่ออะไรเพื่อให้มีเสียงของพี่บุญยิ่งเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าประมาณไหนก็คือให้เป็นเสียงหลักอ่ะคือจริงๆแล้วผมจะร้องเองก็ได้นะแต่ผมอยากให้เป็นเสียงพี่เขาหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่แบบเราร้องอยู่ดีแล้วเราก็เงียบไปแล้วก็ให้เพื่อนๆเราโหอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ผมมองว่าไงก็ต้องมีเสียงเขาที่จะต้องแพนก็คืออยู่ตรงกลาง center แน่นอน นะครับเอ่อเอ่อประมาณนี้ตัวอย่างประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเล่นๆแล้วกันนะไม่จริงจังนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อหูฟังไม่ได้ต่ออะไรอย่างนี้ แถวนี้จะเป็น track ที่ผมจะอัดเสียงนะครับ test โอเค ลองกดอัดดูนะครับ อะไรเงี้ยนะครับอ่ามันไม่ดีหรอกเพราะมันมีเสียงของไอ Chorus อันเก่าซ้อนมาด้วยแต่เนี้ยก็คือจะให้เสียงผมอยู่ตรงนี้แล้วก็ pan ตรงกลางเลยนะครับ เนี่ย อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าอัดให้กับพี่เขาเนี่ยผมก็จะไม่ไม่ทำแบบนี้นะเราก็ต้องเสียบหูฟังเอาไว้เพื่อให้เขาได้ฟังเสียงเพลงแต่ว่าสิ่งที่จะเข้าไมค์ไปก็จะมีแค่เสียงปากอ่าเสียงที่ร้องออกมาจากปากเขาเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็มาใส่ไว้แล้วก็แพนไว้ตรงกลางที่บอกไปนะครับอืมเดี๋ยวให้ดูเป็นไอเดียส่วนท่อนฮุกก็ ก็ตามนี้ไปนะครับเดี๋ยวให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะท่อนฮุกนะนี่คือท่อนฮุกของเสียงพี่เขานะที่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ balance เท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ
บาดแผลในหัวใจทำไงถึงมันจะหาย เจ็บนักก็เจ็บตายอาการไม่ได้ขึ้น
อันนี้คือเสียงเดี่ยวๆ pure ๆของพี่เขาที่พยายามใส่เอฟเฟกต์ทุกอย่างใส่ดีลง delay เสียงสะท้อนเสียงก้อง ปรับคอมเพรสเซอร์ให้มีการดันเสียงที่เบาไปดันขึ้นมาเสียงที่เสียงที่ดังเกินไปก็กดลงมาอะไรประมาณนี้นะครับมีการลดเสียงแหลมนิดนึงเพราะเสียงพี่เขาค่อนข้างวันนั้นค่อนข้างแหลมมากมีการเพิ่มมวลเสียงก็คือเพิ่มเบสนิดหน่อยนี่เพิ่มแบบง่ายๆเลยนะ อ่าแล้วก็ระดับเสียงก็ balance เอาให้เหมาะกันก็คืออาจจะไม่ใช่ดังที่สุดนะครับอย่างนี้ เนี่ยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เสร็จแล้วผมก็พยายามจะร้อง Chorus ให้ให้ท่อนนี้แต่แบบร้องเท่าไหร่ก็ไม่ดี ร้องเท่าไหร่ก็ไม่ดีมันมันร้องยากแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จะทำไงดีก็เลยใช้วิธีการที่เรียกว่า change the pitch เหมือนกันแต่มาทำในโปรเจกต์หลักเลยครับก็คือเอาเสียงเนี้ยของพี่เขานี่แหละมาอยู่ตรงนี้ที่ผมทำ mute อยู่นะแล้วผมก็ ใช้วิธีการจูน pitch ก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูว่าผมปรับยังไงนะครับเผื่อใครเอาไปเป็นไอเดียนะการร้องขั้นคู่ที่ผมว่าดีที่สุดนะคือการร้องสมมติเสียงหลักร้องเท่านี้ใช่ไหมเสียงประสานนะควรจะร้องสูงขึ้นมาประมาณคู่สามคู่สามนี่เป็นไอเดียที่ผมมองว่าดีมากเลยนะแต่คู่สามจะมีสองแบบอันนี้ขอพูดทฤษฎีหน่อยเป็นคู่สาม minor แล้วก็คู่สาม major คู่สามที่ผมใช้กับเสียงพี่เขาคืออันนี้ครับ คุณจะเห็นว่าผมปรับระดับเสียงสูงต่ำเนี่ยผมปรับให้สูงขึ้นนะครับจากเสียงเดิมเป็นบวกสามหมายความว่ามันสูงขึ้นจากเสียงเดิมเสียงเดิมที่เป็นท่อนฮุกเนี่ยถูกดันให้ขึ้นไปเป็น คู่สาม minor เสียงก็จะสูงขึ้นเป็นคู่สาม minor ก็คือไอ้บวกสามเนี่ยคืออะไรก็คือสามครึ่งเสียงหรือสาม semitone นะครับอันนี้ตามทันนะนึกๆดีๆนะเอาง่ายๆครับคู่สาม minor ง่ายๆครับ คุณเล่นกีตาร์ คุณจับนิ้วคุณจับช่องที่หนึ่งของกีตาร์นะช่องแรก คุณก็เลื่อน ช่องต่อไปแล้วก็นับหนึ่งเลื่อนช่องต่อไปสองเลื่อนช่องต่อไปสามนะครับมันก็นั่นแหละครับก็จะเป็นคู่สาม minor เลยนะครับ ก็เลยเอามาใช้ change the pitch ดูปรากฏว่าสิ่งที่ได้แล้วมันน่าพอใจมากครับแล้วพี่ก็ชอบมากตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยเดี๋ยวผมจะให้ฟังท่อนฮุกอย่างเดียวเสียงพี่เขาอย่างเดียวประสานกันนะ
บาดแผลในหัวใจทำไงถึงมันจะหาย เจ็บ
อันนี้เอาเสียงเดิมออกเอาเสียงที่ change pitch ดูนะครับเสียงประสาน
ลึกจนเจียนตายอาการไม่ดีขึ้นเลย จากวันนั้นที่
คุณจะเห็นว่าจะมีความปุ๊บวับของไฟล์เสียงบ้างอันนี้ต้องคุณต้องเข้าใจนี่เป็นเหตุผลที่ถามว่าทำไมสุดท้ายแล้วพวกสตูดิโอถึงต้องถึงต้องมีห้องดีๆและใช้ไมค์ดีๆอัดเสียงอยู่ดีถ้าเขาจะทำโปรเจกต์ที่ใหญ่โตจริงๆนะครับหรือใช้เงินมูลค่าเยอะ ไมค์ดีๆเวลาคุณอัดมาพอไฟล์เสียงมันดีมากๆเนี่ยบางบางไฟล์เสียงเราฟังผ่านๆหูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่พอคุณมาใช้เอฟเฟกต์เนี้ยมาบิดเสียงเหมือนมาจูนเสียงแบบมากกว่าครึ่งเสียงอ่ะ มันจะมีผลเหมือนที่คุณเจอเหมือนของผมละเห็นไหมว่ามันจะมีความแบบปุ๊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 บนิดนึงเพราะว่าเสียง ของพี่เขามันเป็นเสียงที่ชัดดีที่อัดมาในรถนะแต่มันไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ที่พูดตามตรงนะครับแต่โอเคเราตรงแล้วมันก็ชัดมันก็มันต้องเอาความสะดวกก่อนนะครับแล้วก็มันปรากฏว่าพอมันประสานกับเสียงเดิม มันได้เรื่องไงครับมันได้เรื่อง นะครับ
บาดแผลในหัวใจทำไงถึงมันจะหาย เจ็บลึกจนเจียนตายอาการไม่ดีขึ้นเลย จากวัน บาดแผลในหัวใจทำไงถึงมัน
อ่าแล้วก็ balance ให้ตัวประสานเนี่ยเบาลงหน่อยเพราะเพราะเราเราดันให้เสียงประสานมันสูงกว่าใช่ไหมเราก็เลยต้องดึงความดังเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันคุณเห็นเป็นตุ่มอยู่เนี่ย เบาลงกว่าเสียงหลักแน่นอนอยู่แล้วโดยธรรมชาติต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วมันก็จะได้ความรู้สึกแบบนี้แหละ
บาดแผลในหัวใจทำไงถึงมันจะหาย เจ็บลึก
แล้วพี่เขาร้องเนี่ยเอาจริงผมชอบมากเลยนะจริงลึกๆแล้วลึกๆแล้วนี่ผมไม่ได้บอกพี่เขาผมก็เสียดายที่ไม่ได้เอาไมค์ดีๆมาอัดแต่ว่าช่วงนั้นคือมันก็ เราเป็นเราควายทำงานอะนะมันมันไม่ทันหรอก ก็เอาเท่าที่ทำได้จริงๆแล้วก็ปรากฏว่านี่มันก็ดีมันก็ดีได้ระดับนี้แหละเหมือนที่คุณเห็นไม่ใช่มันไม่ดีเลยนะคุณก็ต้องพยายามกันนิดนึงมันก็ออกมาได้แบบนี้ นะครับอัดเสียงเนาะครับแต่ว่าอะไรที่ถ้าเป็นในแง่การ mix เนี่ยผมจะซีเรียสหน่อยถ้าเป็นการ mix การใส่เอฟเฟกต์การ balance เนี่ยผมจะให้เวลากับมันเยอะแล้วก็จะพยายามใช้หูฟังดีๆเดี๋ยวนี้หูฟังมอนิเตอร์ดีๆพันกว่าบาทก็มีนะครับหรือซื้อดีๆก็ สามพัน นะใส่ไปเลยเดี๋ยวนี้หาง่ายราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีมากเอาไว้ mix ถ้าเป็นขั้นตอน mix เนี่ยผมจะซีเรียสหน่อยเพราะว่าผมต้องการใช้หูฟังดีๆเพื่อเพื่อเช็คว่าอะไรที่มัน เอ่อไม่ดีมันไม่มันมันมีเสียงบางอย่างฟ้องอยู่อะไรเงี้ยนะครับถ้าแก้ได้ก็แก้ถ้าหลบหลบได้ก็หลบอะไรอย่างงี้ นะครับอืม อันนี้ก็เป็นเสียงทั้งหมดแล้วก็พอ balance เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ฟังภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ดนตรีเนี่ยผมจะแทบไม่ไปยุ่งแล้วนะครับนอกจากว่าเออพอประสานแล้วเสียงประสานสองอันนี้ดีนะแต่บังเอิญว่าเอ้ยมันอาจจะดนตรีมันดูแปลกๆไปเหมือนท่อนฮุกจริงๆมันมีบางอย่างที่ผมไม่แอบไม่ชอบอยู่ตรงพวกย่านเบสมันมีความบวมแทรกเข้ามามันทำให้บางอย่างเหมือนมัน มันเกิดอาการเขาเรียกว่าเสียงมันวูบไปนิดนึงอะครับอ่าเหมือนมันย่านความถี่มันทับกันแล้วกลายเป็นว่ามันมันมัน fade เขาเลยนะมันมันมัน cut กันเองอะคุณต้องใส่หูฟังฟังนะ ประมาณประมาณแถวๆเนี้ย
ไม่มีอะไรไม่เหมือนเคย
เนี่ย
สนใจ
ถ้าผมฟังกับลำโพงมือถือมันจะฟังดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเกิดว่าฟังกับหูฟัง มันจะค่อนข้างชัดยิ่งหูฟังที่มีเบสเยอะหน่อยมันจะรู้สึกว่าเหมือนเบสอะเข้ามากวนมันเข้ามากวนแต่มันก็เหมือนกับมันกวนมันดูมีเบสลูกใหญ่ๆแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าเสียงภาพรวมมันบางๆอันนี้อย่างงงนะเอออะไรเงี้ยเขาเรียกมันเกิดขึ้นได้ครับกรการอัดเสียงคุณต้องระวังนะบางทีเครื่องบางเครื่องเสียงบางเสียงมันเหมือนย่านมันตรงกันมากๆเกินไปเนี่ยบางทีกลายเป็นมันมันพอมันตรงกับปุ๊บมันชนกันแล้วกลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำให้มันดังขึ้นนะบางครั้งมันจะคัดกันเองผมผมเรียกโทษทีผมจำไม่ได้เรียกว่าเหมือนมันเฟดกันสักอย่างจำศัพท์ไม่ได้โทษทีเรียนมาลืมหมดแล้วนะครับก็คือมันมันจะคัดกันเองนะครับให้ระวังเรื่องพวกนี้ด้วยบางทีคุณก็ต้องไปปรับ อี คิว นิดนึงบางทีปรับ อี คิว นิดเดียวก็แก้ได้แล้วนะครับคุณต้องเช็คดีๆว่ามันน่าจะเป็นกับเครื่องดนตรีไหนซึ่งผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกระเดื่อง ที่ผม boost เบสขึ้นแล้วก็เสียงเบสที่มันเป็นย่านต่ำพอดีนะครับนะซึ่งมันมันแก้ได้อยู่แล้ว MIDI มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือการอัดเสียงร้องนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้บ้างจริงๆแล้วมันควรจะยาวกว่านี้นะแต่ถ้าเป็นการ mix เสียงร้องแบบละเอียดคุณไปดูได้ในของ BandLab จริงๆไม่ได้ต่างกันชื่อเอฟเฟกที่ใช้ก็คล้ายๆกันมันจะมีอะไรชื่อแปลกๆนิดหน่อยแต่ว่าไอ้คำสำคัญอะมันคงยังเหมือนเดิม compressor delay echo อะไรเงี้ย noise gate อะไรเงี้ยยังคงเหมือนกันคุณไปดูได้นะครับที่เป็นแอป BandLab นะมันก็จะดีกว่าหลายๆคนมันก็คงจะดีกับทุกคนเพราะว่า BandLab มันใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ไงนะครับแต่ว่าโอเคแหละ GarageBand ก็เป็นหนึ่งในไอเดียเฉยๆนะครับเผื่อใครแบบมี iPhone อยู่มี iPad อยู่นะครับแล้วยังใช้ GarageBand ได้ก็อยากให้ใช้ GarageBand มากกว่าผมว่ามันก็ค่อนข้างดีกว่าจริงๆนะครับแต่ใครที่ใช้ BandLab อยู่แล้วก็ตามผมในส่วนของ BandLab ก็ไปดูการ mix เสียงร้องแบบอย่างเดียวแบบเน้นๆได้เลยนะครับคลิปยาวอยู่นะก็ไปย้อนดูกันได้ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะพอประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงร้องและก็เสียง Chorus นะครับเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วหรือถ้าได้เสียงพี่ยิ่งมาแล้วผมก็จะทำการ รวมกันแล้วก็มัก mix ทุกอย่างให้เสร็จก่อนเลยนะครับจะไม่มานั่ง mix ให้ดูเป็นเรื่องเป็นราวนะมันเสียเวลาแล้วให้พวกคุณดู balance อีกทีนึงแล้วผมอาจจะมีการเหมือนมานั่งวิเคราะห์ ระหว่างอัดคลิปกับคุณว่าเออเนี่ยเหมือนมันมากไปนะเออเดี๋ยวลองลดดูดีกว่าอย่างเงี้ยแต่พยายามทำให้ไม่ยาวจนเกินไป วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบถ้าใครรับชมจนจบที่ผมขอบคุณมากเลยแล้วก็ถ้าไม่ได้ดูคลิปแรกๆไปดูคลิปแรกๆหน่อยก็ดีนะนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองพัน ยี่สิบสอง ก็ขอให้มีความสุขรอดพ้นปลอดภัยจากโรคภัยอย่างโควิด สิบเก้า หรือโรคแล้วก็แล้วแต่อย่าเป็นเลยจะดีกว่าช่วงนี้อย่าไปโรงพยาบาลอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีอะไรงดได้งดก่อนอย่าไปเสี่ยงถ้าไม่จำเป็นนะครับอยู่บ้านทำเพลงดีกว่านะครับแล้วมีอะไรมาแชร์กันแจมกันมาโพสต์ลิงก์ได้นะคุณทำเพลงอะไรแล้วคุณมาโพสต์ลิงก์ได้นะครับผมไม่ว่าเลยไม่ต้องเกรงใจผมสะดวกฟังผมก็จะกดเข้าไปฟังกดเข้าไปติดตามนะครับก็บ๊ายบายครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ